ตีมานี่ตีมานี่ นี่กัดอยู่นี่ กัดได้สองไม้หรอบ่อยู่นี่ มีนี่ เออ นี่นี่ตีล้อๆนี่เลยปลามันมาแอบลบล่มอยู่เนี่ย
ของเจ้าตอบไป
ตอดอยู่ ก็ข้อน่ะ กัดแล้วก็ปล่อยไหม ปลาน่าจะอยู่นี่แหละมันหลบลมเลย ก็บ่ลมเบา เอาแล้วนิ้ว
เอาวะ
เอาไปนิ้ว นิ้วนิ้วเบ็ดไอ้ไหม
ยังไง
มันรุดหรือเปล่านิ้ว
ไอ้อู้ติดอยู่ติดอยู่ ทุ่งเขียวทุ่งเขียว
พอนิ้วรุดลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
ทุ่งเขียวเลย บ่คิดว่าสิอยู่เด้นี่
โอ้ กันแล้วครับกันแล้ว เอาคีมมานิ้วคีมคีม
โอ้ลึกอยู่แต่
ตั้งหน่อยทางบ้านก็ดูมินมาได้หรอ มาตั้งไกล ครับ
โอ้มันคือลึกแท้อ้าย แง่ได้บ่
เนี่ยได้ เบิ้งเนี่ยที่ปลด โซ่กันต่อต่อต่อโซ่ต่อกันเนี่ยเอาคอเอาคอเคลื่อน ระวังระวังไอ้ล่มหลายรอบเลยเนี่ย หมื่นนี่วะ
บ่คิดว่ามันสิมาอยู่นี่เด้บ่เป็น